สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟอร์ดช้างนุ้ยนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยมีรถนะคะ ที่กำลังจะส่งมอบอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นเจ้าตัว 4 ประตูนะคะ เดี๋ยวแต่งแบบไหนนะคะ เราไปดูกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นเจ้าตัว 4 ประตูนะคะ รุ่น XLT นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เลยนะคะสำหรับคันที่นุ้ยจะพามาดูนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ 944,000 บาทนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ ในส่วนของกำลังแรงม้านะคะ จะอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ แล้วก็ตัวแรงบิดนะคะ จะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชุดแต่งเลยกันเลยค่ะ ทางด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะนุ้ยได้เปลี่ยนตัวกระจังหน้าให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้า Raptor นะคะ เป็นฟอนต์ตัวหนังสือ FORD นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวหนังสือสีดำตัดขอบด้วยสีแดงนะคะ อันนี้ก็ดูหล่อๆกันไปเลยนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าจะเป็นแบบตะแกรงรังผึ้งนะคะ อันนี้ก็คือจะช่วยระบายความร้อนในห้องเครื่องได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟสิวนะคะ ตัวนี้นะคะ 3 จุดนะคะสำหรับตัวกระจังหน้า และสำหรับตัวไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ LED Multi Reflector นะคะ พร้อมกับตัวไฟ Daylight นะคะ อันนี้นุ้ยได้ใส่ตัวครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ เพิ่มให้กับลูกค้านะคะ เพื่อทำให้ดวงไฟนะคะ ดูคมมากยิ่งขึ้นและดูหล่อนะคะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะมีไฟตัดหมอกนะคะ มาให้นะคะ จากโรงงานกันเลยนะคะ จะครอบด้วยตัวโครเมียมนะคะสำหรับโครเมียมอันนี้ก็มาจากโรงงานนะ ในส่วนของไฟตัดหมอก อันนี้เราไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มนะคะ อันนี้ก็คือเดิมๆเลยสำหรับคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะ ในส่วนของตัวคิ้วล้อนะคะ ลูกค้ากังวลว่าใช้ไปจะหลุดไหมอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เราได้ยึดเจาะกับตัวน็อตด้านล่างนะ เราได้ยึดเจาะกับตัวรถด้านล่างนะคะ แล้วก็เก็บงานด้วยซิลิโคนอย่างดีนะคะ รับประกันว่าไม่หลุดแน่นอนค่ะสำหรับตัวแม็กยางนะคะ ตัวนี้นะคะนิ้วได้เปลี่ยนนะคะ เป็นแม็กของ B Project นะคะ เป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ ขนาดขอบ 18 นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับตัวสีแดงนะคะอันนี้ก็คือดูหล่อและดูดันด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวยางนะคะ ตัวนี้เป็นยาง all terrain นะคะ ในส่วนของสเปคยางจะเป็น 260/60 R18 นะคะ ในส่วนของช่วงล่างด้านหน้ารุ่นนี้นะคะ จะเป็นแบบปีกนกอิสระ 2 ชั้นนะคะ พร้อมกับตัวคอยสปริงพร้อมเหล็กกันโคลงนะคะ และระบบความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ABS นะคะ EBD นะคะ และระบบ ESP นะคะ และระบบ ROM นะคะ หรือว่าระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ อันนี้มีมาให้กันแบบครบๆกันไปเลยนะคะ สำหรับกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้นะคะ ในส่วนของตัว Next Gen นะคะ ขนาดของเลนส์นะคะ จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าตัวเดิมนะคะ พร้อมกับปรับและพับไฟฟ้านะคะ มาที่ตัวลายสติกเกอร์นะคะ ในส่วนของลายสติกเกอร์ลูกค้าจะเห็นว่า ตัวหนังสือหายไปไหนหนึ่งตัวไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่เรายังติดไม่เสร็จนะคะ ลายสติกเกอร์ตรงนี้นะคะนุ้ยมีให้ลูกค้าเลือกนะคะ มากกว่า 40 ลายเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากเพิ่มเติมตรงไหน อันนี้ก็แจ้งเราได้เลยเรามีทีมงานนะคะสำหรับการตัดสติกเกอร์นะคะ ตัดเพิ่มเติมให้ได้นะคะ สำหรับคิ้วกันสาดค่ะนี้นุ้ยติดให้ทุกคันเลยนะคะ ที่ออกรถกับนุ้ยนะคะ แล้วก็ตัวฟิล์มนะคะ เราติดเป็นฟิล์มเซรามิก เราติดเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีให้กับลูกค้าเลยนะคะ ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ฟิล์มนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ 40 60 80 อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ด้านบนนะคะ ที่ราวหลังคาตัวนี้จะเป็นสีดำล้วนนะคะ ในส่วนของราวหลังคานะคะ อันนี้ไม่แนะนำให้ขึ้นไปโหนหรือรัดของนะคะ อันนี้ติดเพื่อความสวยงามนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ยึดเจาะกับตัวรถนะคะ เราจะติดด้วยกาว 3M นะคะ และยึดด้วยซิลิโคนนะคะ ตัวเบ้ารองมือเปิดค่ะ ตัวนี้นะคะ จะช่วยกันรอยนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เวลาที่เราเปิดปิดประตูนะคะ อันนี้ก็คือเวลาเราล้วงประตูนะคะ เล็บหรือแหวนเราไปโดนนะคะ อันนี้ก็จะช่วยกันรอยได้อย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของตัวครอบฝาถัง อันนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วฝาถังน้ำมันของเรานะคะ จะเป็นแบบ pop-up นะคะ แค่กดแบบนี้นะคะ ก็เปิดได้เลยนะคะและในส่วนของระบบล็อกฝาถังนะคะ จะเป็นตัวเดียวกับระบบล็อกรถนะคะ ลูกค้าสามารถปลดล็อกจากทางด้านในได้เลยนะคะ และสำหรับเชื้อเพลิงนะคะ รองรับ B7 B10 และ B20 นะคะ ในส่วนของตัว roll bar นะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ Outlander นะคะ เป็น roll bar แขนยาวนะคะ มาถึงด้านหลังเลยนะคะ พร้อมกับตัวหูจับนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น GT นะคะ ตัวนี้จะมีจุดสำหรับการติดตั้งนะคะ ตรงนี้จะมีจุดนะคะสำหรับการติดตั้งนะคะ ตัวตะแกรงเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าออกไปแล้วนะคะ สามารถติดตั้งได้นะคะ และสำหรับรุ่น XLT นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีที่เหยียบขึ้นกระบะด้านข้างด้วยนะคะ อันนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะคะ เวลาที่ขึ้นหยิบสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็จะสะดวกสบายขึ้นนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ สำหรับไฟท้ายนะคะนุ้ยได้ใส่ตัวครอบไฟท้ายนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ อันนี้เป็นสีดำด้านนะคะ มีครอบไฟหน้าก็ต้องมีครอบไฟท้ายนะคะรถจะได้ดูหล่อนะคะ และตัวฝาท้ายนะคะ เพิ่มลูกเล่นนะคะ ติดอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger นะคะ เป็นสีแดงนะคะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวฝาท้ายนะคะ และในรุ่นของตัว XLT นะคะ จะมีกล้องมองหลังนะคะ มาให้อยู่แล้วนะคะ เป็นกล้องอยู่ใต้โลโก้นะคะ พร้อมกับตัวไฟเบรกนะคะรุ่นที่ 3 อันนี้ก็จะอยู่ที่ฝาท้ายนะคะ สำหรับกันชนนะคะ ตัวนี้จะเป็นกันชนเดิมๆนะคะ ที่มากับตัวรถเลยนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดกับสีดำด้านนะคะ อันนี้ก็หล่อๆพร้อมใช้งานกันไปเลยนะคะ สำหรับด้านในนะคะของรุ่น XLT นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะเดิมๆที่มาจากทางโรงงานเลยนะคะ ข้อดีของตัวเบาะผ้านะคะ เวลาลูกค้าจอดรถกลางแจ้งนะคะ ตัวเบาะนะคะจะระบายความร้อนได้เร็วกว่าเบาะหนังนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว Airbag นะคะ เรามีมาให้นะคะ ทั้งหมด 6 จุดด้วยกันนะคะ รับรองนะคะ ซื้อคันนี้ไปก็คือคุ้มมากๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถฟอร์ดนะคะ พร้อมแต่งนะคะ หรือว่าอยากได้เดิมๆนะคะ มีเงินดาวน์เท่าไหร่นะคะ มาคุยกันนะคะ สามารถโทรมาคุยนะคะ ที่เบอร์ 064-9626992 นะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะทิ้งเบอร์และ ID Line ไว้ให้ในคลิปด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ นุ้ยมีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ แล้วส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ